สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูละไมแสงบุปผา จากโรงเรียนหนองแห้ววังมนศึกษา จะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ในหัวข้อเรื่อง ตัวกลางของแสงนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนลองมองออกไปด้านนอกหน้าต่างนะคะ นักเรียนจะเห็นสิ่งใดบ้าง ปรากฏว่านะคะ การมองเห็นสิ่งต่างๆของนักเรียนแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม เอ๊ะแล้วแล้วที่เรามองเห็นได้เนี่ยเป็นเพราะเหตุใดคะนักเรียนคะ อืมการที่เรามองเห็น สิ่งต่างๆก็เพราะว่าแสงเดินทางผ่านตัวกลางแล้วเข้าสู่ตาของเรา ซึ่งตัวกลางนั้นมีมากมายหลายชนิดนะคะเราก็จะจำแนกตัวกลางออกเป็นสามประเภท หนึ่งก็คือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสนั้นจะทำให้เรามองเห็นวัตถุต่างๆได้อย่างชัดเจนก็คือแสงสามารถผ่านเข้าสู่ตาเราได้ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นแก้วใส น้ำอากาศ ประเภทที่สองก็คือตัวกลางโปร่งแสงเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านเข้าสู่ตาของเราได้เพียงบางส่วนจะทำให้เรามองเห็นวัตถุ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เช่น กระดาษลอกลาย กระดาษแก้วสีนะคะประเภทที่สามวัตถุทึบแสงเป็นตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่าน จะจะมองไม่เห็นวัตถุเลยยกตัวอย่างเช่นแผ่นไม้ ใบไม้ขนาดใหญ่ แล้วก็กระดาษแข็งนะคะ ต่อไป วันนี้ครูจะพานักเรียนไปศึกษาคุณสมบัติของตัวกลางแต่ละชนิดกันนะคะ ซึ่งมีวัสดุอุปกรณ์ที่ครูเตรียมมาในวันนี้นะคะ หนึ่ง แผ่นไม้ สอง น้ำสะอาด สาม น้ำมันพืช สี่ ใบไม้ขนาดใหญ่ ห้า กระจกใส หก กระดาษลอกลาย เจ็ด กระดาษแข็ง แปด กระดาษแก้วสีต่างๆ เก้า ไฟฉายหรือเทียหรือเทียนไข และสิบ ชุดวางอุปกรณ์ค่ะ เรามาดูวิธีทำการทดลองกันเลยนะคะนักเรียน วางชุดขาตั้ง วัสดุกั้นแสงนะคะ จุดเทียนโดยให้เปลวเทียนผ่านห่างจากวัสดุเป้าหมายหนึ่งเมตรนะคะ วัสดุที่หนึ่งก็คือแผ่นไม้ กั้นทางเดินของแสงนะคะนักเรียนจะมองสังเกตเห็นเปลวเทียนไหมคะ มองไม่เห็นนะคะ ที่สอง ก็คือน้ำใสค่ะ นักเรียนสังเกต มองผ่านขวดน้ำมาที่เปลวเทียนนะคะ สังเกตเห็นเปลวเทียนไหมเอ่ย บันทึกผลเลยนะคะลงในตารางเลย สามก็คือน้ำมันพืช นักเรียนมองเห็นเปลวเทียนไหมเนาะ มองเห็นบ้างแต่ไม่ชัดเจนนะคะ สี่วันนี้ใบไม้ครูสวยมากนะคะใบไม้ครู ย้อมสีอย่างสวยงามเนื่องจากว่าครูต้องการให้ ใบไม้สีไม่เหมือนฉากของคุณครูนะคะก็เลย ก็เลยแต่งเติมสีสันให้เพิ่มเข้าไปเป็น เป็นสีสวยงามใบไม้วันนี้นะคะ ใบไม้มหัศจรรย์ของครูมองเห็นไหมคะมองเห็นเปลวเทียนหรือเปล่า อืมต่อไปกระจกใส อืม ชัดเจนแจ๋วแววเห็นเปลวเทียนทั้งหมดเลย กระดาษลอกลาย เข้าไป มองผ่านมาเห็นเปลวเทียนครูไหม ต่อไปกระดาษแข็งนะคะ ต่อไปนะคะก็คือกระดาษแก้วสีต่างๆ สังเกตดูนะคะว่าลักษณะของเปลวเทียนชัดเจนไหม แล้วก็บันทึกผลลงในตาราง ให้เรียบร้อยนะคะ จากกิจกรรมการทดลองของเรานะคะเราก็มาดูผลการผลการทดลองว่าจะสรุป คุณสมบัติของตัวกลาง กันอย่างไรบ้าง สรุปผลการทดลองนะคะ ในวันนี้เราสามารถ จัดประเภทของ วัสดุ ได้เป็นสามประเภทนะคะ ก็คือกลุ่มที่หนึ่งวัสดุโปร่งใส ได้แก่ แก้วใส น้ำ ประเภทที่สอง ก็คือตัวกลางโปร่งแสง ได้แก่ กระดาษลอกลาย กระดาษแก้ว และน้ำมันพืช ประเภทที่สามวัสดุทึบแสง ได้แก่ กระดาษแข็ง ใบไม้ขนาดใหญ่ และแผ่นไม้ นะคะ จากกิจกรรมการทดลองของเราในวันนี้ก็จะ ชี้ให้นักเรียนเห็นว่า ถ้าวัตถุที่กั้นทางเดินของแสงแตกต่างกันออกไป จะทำให้เรามองเห็นวัสดุวัดเรามองเห็น สิ่งต่างๆได้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับตัวกลางของแสงนั้นๆนะคะ ในกิจกรรมวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ